จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริ่ม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนาม ให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม เราโชคดีเหลือเกินที่ได้เกิดเป็นคนไทย แผ่นดินไทยแผ่นดินทอง เรืองรองศรีวิไล มีภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย ทำนองเสนาะไพเราะร้อยกรอง ล้วนแล้วแต่งดงามด้วยลีลาวรรณศิลป์ ทุกครั้งที่ได้ยินยังคงซึ้งอยู่ตรึงตา ภาษาไทยจะยังคงชูช่อไสว เราทุกคนต้องร่วมใจใช้ภาษาให้ถูกหลัก ร่วมอนุรักษ์ภาษาไทย ใช้ให้ถูกต้อง เพื่อประกาศก้องความเป็นชาติไทยสู่สากล ขอบคุณค่ะ